สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอามาทำเป็นการเดินทางดีไหมทว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนมากนักครับเพราะตัวละครตัวนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้าไปพัฒนาตัวละครอื่นและไม่มีบทที่ชัดเจนเลยจริงๆซึ่งเขาคนนั้นก็คือ Venom ในฉบับสไปเดอร์แมนโทบี้ของปี 2007 นั่นเองครับโดยผมเองก็อยากจะทำเป็นคลิปเอาไว้เปรียบเทียบกับ Venom ในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกันพอสมควรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยขอบคุณครับ การมาของ Venom ในเวอร์ชันนี้มีความคล้ายกับเวอร์ชันในปัจจุบันพอสมควรเลยครับนั่นก็คือมาจากนอกโลกเป็นความบังเอิญที่ปีเตอร์อยู่แถวนั้นพอดีเลยทำให้ซิมไบโอตตัวนี้ติดสอยห้อยตามท้ายมอเตอร์ไซค์เข้าไปด้วยและได้ซ่อนตัวอยู่ที่หอพักของปีเตอร์ด้อมๆมองๆอยู่นานพอควรเลยครับกว่าที่ซิมไบโอตจะสิงเข้าสู่ร่างของพาหะซึ่งก็เป็นปีเตอร์นี่แหละถูกสิงตอนที่กำลังอยู่ในสภาวะจิตตกพอควรเป็นตอนที่ทะเลาะกับแฟนแถมยังอาฆาตแค้นฆาตกรที่ยังลอยนวลการที่ซิมไบโอตหรือ Venom เข้ามาอยู่ในร่างกายของปีเตอร์นั้นมันทำให้ปีเตอร์นั้นรู้สึกดีมีอำนาจครับจนทำให้เขากลายเป็นสไปเดอร์แมนชุดดำซึ่งเป็นสีของซิมไบโอตหรือ Venom นั่นเองแน่นอนครับว่า Venom เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวแบบพึ่งพาแต่ดูเหมือนว่าเวอร์ชันนี้มันจะไม่มีจิตสำนึกเสรีเป็นของตัวเองครับและก็ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายได้แบบ 100% เรียกง่ายๆว่าไม่มีเสียงในหัวเหมือนเวอร์ชันปัจจุบันมีและการเปิดโหมด Venom ร่าง host ก็ยังสามารถควบคุมตัวเองได้แบบ 100% เต็มทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันของโทบี้ก็คือการขยายฮอร์โมนครับมันเข้ามาขยายทุกๆอารมณ์ความรู้สึกของร่าง host และมอบพลังอำนาจมหาศาลให้กับร่าง host เมื่อรู้สึกโกรธอะดรีนาลีนก็จะพุ่งพล่านถึงขีดสุดหรือรู้สึกโศกเศร้าคอร์ติซอลก็จะพุ่งปี๊ดขึ้นมาเป็นพิเศษรวมไปถึงฮอร์โมนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโดพามีนเอนโดฟินที่จะทำให้ปีเตอร์มีความสุขและมั่นใจจนเกินเหตุและเปลี่ยนแปลงเข้าไปในแบบที่ไม่เป็นตัวเองจนกลายเป็นแบบนี้ครับ
Yourself together. Life don't funk us so. Yourself together.
นี่น่าจะเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวของเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วครับ Venom เวอร์ชันนี้ไม่ได้รู้สึกหิวหรืออยากจะกินหัวใครเลยทำให้เรานั้นไม่ค่อยรู้เรื่องราวของเขามากนักว่าแท้จริงแล้วซิมไบโอตหรือ Venom ตัวนี้ต้องการอะไรกันแน่และอย่างที่ว่าไปครับ Venom เข้ามาขยายฮอร์โมนต่างๆของร่างกายเมื่อปีเตอร์รู้สึก fail และโศกเศร้าจากการพลั้งมือทำร้ายเมรี่เจนเลยทำให้เขาบังเอิญเข้ามาเคาะระฆังเสียงดังกังวานจนเผยจุดอ่อนแอของ Venom ออกมา เวอร์ชันนี้ Venom เองก็แพ้คลื่นเสียงรุนแรงเหมือนกันครับและคลื่นเสียงนี้เองที่ทำให้มันนั้นถูกสลัดออกจากร่าง host ของปีเตอร์ไปได้ซึ่งในเวอร์ชันปัจจุบันก็มีความคล้ายกันแบบนี้เช่นเดียวกันทว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นในเวอร์ชันปัจจุบันก็คือการที่ symbiote ย้ายร่าง host ไปมันไม่ได้ไปเพียงแค่ร่างยึกยือของมันเท่านั้นครับมันยังเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากร่างที่แล้วมาด้วยความจำความรู้สึกที่อยู่ทุกซอกทุกมุมสมองของร่าง host ที่แล้วรวมไปถึงความสามารถที่มันไม่ควรเอามาได้ด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการยิงใยเหมือนสไปเดอร์แมนรวมไปถึง Spider-Sense ที่จะมีในหมู่ของผู้ที่ถูกแมงมุมอาบรังสีกัดเท่านั้นทว่า Venom ครับกลับขโมยทุกสิ่งทุกอย่างมาได้หมดแม้สุดยอดความสามารถแบบนี้ถ้าเกิดว่าผู้นำประเทศกาลาแลนด์ถูก Venom สิงเข้าอยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในนั้น
ผมจะไปรู้ได้ไงแล้ว
และความสามารถนี้ครับในเวอร์ชันปัจจุบันยังไม่ได้เผยให้เราได้เห็นว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่าเพราะเรายังไม่เห็น Venom ไปสิงสไปเดอร์แมนคนไหนเลยกลับมาที่เวอร์ชันเดิมของโทบี้กันครับหลังจากที่ Venom หลุดออกจากร่างปีเตอร์ไปแล้วเขาก็ได้เข้าสิงเอ็ดดี้บล็อกชายผู้มีความเกลียดชังสไปเดอร์แมนและปีเตอร์ปาร์เกอร์มากๆที่พลากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขาซึ่งต้องเรียกได้เลยว่าเหมือนสวรรค์มาโปรดเขาเลยแหละครับสุดยอดการแก้แค้นได้แทรกซึมเข้ามาในร่างของเขา Big Data ของทั้งปีเตอร์และสไปเดอร์แมนรวมไปถึงความสามารถที่ลอกเลียนแบบได้เป๊ะๆก็ทำให้เอ็ดดี้รู้จุดอ่อนจุดตายรู้ใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูจากเจ้าเส้นสปาเกตตี้สีดำนี้เองและนอกจากจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาทั้งหมดแล้ว Venom เองก็ยังมีพฤติกรรมคล้ายกับร่างที่แล้วพอสมควรครับมีลักษณะท่าทางพฤติกรรมการสร้างรังซึ่งก็ต้องบอกว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่มีจุดอ่อนที่ชัดเจนมากๆอย่างคลื่นเสียงและจุดอ่อนอันใหม่คือแพ้ความร้อนสูงที่สามารถทำให้มันตายได้เลย Venom เลยต้องพบกับจุดจบอย่างที่เห็นนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ symbiote หรือ Venom ในฉบับสไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวร์มีความแตกต่างหรือเหมือนกับเวอร์ชั่นปัจจุบันที่พวกเรากำลังเชียร์และหลงรักกันอยู่หรือเปล่ายังไงก็ลองพูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับซึ่งก็ยังมีอีกหลายจุดเลยที่ผมยังไม่ได้พูดออกไปขอบคุณที่ติดตามJoonnerMyนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ